ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผม วันนี้จะนำพาเพื่อนๆไปชมรถยนต์ที่น่าสนใจจากแดนมังกรอีกเช่นเคย ซึ่งวันนี้อยู่กับค่าย Changan กับรถที่มีนามว่า Oshan X5 แบรนด์โอชานนั้นเป็นแบรนด์ใหม่ของค่าย Changan ซึ่งถูกตั้งมาเพื่อทำตลาดรถยนต์ เอส ยู วี โดยเฉพาะ และตัวรถนั้นการออกแบบได้รับแรงบันดาลใจมาจากรถมาเซราติเลวันเต้ โดยเฉพาะไฟหน้าและกระจังด้านหน้า โดยการออกแบบทรวดทรงนั้นมีความโฉบเฉี่ยวสวยงาม กระจังหน้าแบบหกเหลี่ยม ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี และตัวรถนั้นจะมาพร้อมกับมิติตัวถังที่มีความยาวอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ระยะฐานล้อนั้นอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยสิบ มิลลิเมตร ส่วนในด้านของขุมพลังนั้นจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch เจ็ด สปีด ซึ่งจะส่งกำลังขับเคลื่อนไปยังสองล้อหน้า ส่วนภายในห้องโดยสารนั้นออกแบบด้วยความหรูหราแนวสปอร์ต มาพร้อมกับจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่ที่รับรองมีเดียต่างๆ ให้คุณนั้นเพลิดเพลินในขณะขับรถ ม่านวัดแสดงผลแบบดิจิตอล และมาพร้อมกับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันอีกด้วย ซึ่งรถ เอส ยู วี สวยหรูอย่าง Oshan X5 นั้นจะมีราคาขายในประเทศจีนราวๆ สามแสนหกหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น เป็นราคาที่ถูกมาก และมีการออกแบบที่สวยหรู ออปชั่นข้างในอย่างครบครันกันเลยทีเดียว ก็ถือได้ว่ารถ Oshan X5 นั้นมีการออกแบบดีไซน์ที่สวยหรูและเหมาะสมกับราคาอีกด้วย เห็นแล้วอิจฉาคนในประเทศจีนกันเลยทีเดียว ที่มีรถมาพร้อมกับออปชั่นอย่างครบครัน และสวยหรูแนวสปอร์ต ซื้อได้ในราคาย่อมเยาอีกด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของ Oshan X5 ที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกัน เพื่อจะได้ทราบถึงเทคโนโลยีใหม่ๆเกี่ยวกับยานยนต์นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลย หากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้กับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ